ทำนายดวงจีน สิบสอง นักษัตร ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายภาพรวมของปีนักษัตรทั้ง สิบสอง ปี ภาพรวมดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ลองฟังกันดูนะคะ ปีนักษัตรของคนเกิดปีชวด ด้านการงานมีความขยัน สามารถสร้างรายได้ในเรื่องของการค้าขาย การนำเข้าส่งออกประสบความสำเร็จดี ข้าราชการมีโอกาสได้ตำแหน่งสูงขึ้น มีผู้ใหญ่คอยส่งเสริม จะได้รับข่าวดีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางปี เดือนมิถุนายน ด้านการเงิน ค้าขายทำกำไรงอกเงย มีรายได้ดี การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ หรือคนที่ทำงานในหน้าค้าที่จะดีเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้รถใหม่ กู้ซื้อ กู้สร้างผ่าน มีวินัยในการออมเงิน หรือมีหัวใจในการทำเงินให้งอกเงยมากขึ้น ด้านสุขภาพ ใครที่เจ็บป่วยให้หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น จะได้แพทย์เก่งมาดูแล ให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับคนป่วย เกี่ยวกับโรงพยาบาล ช่วยเสริมบุญบารมีให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ด้านความรัก คนมีคู่ ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว คนรักมีของเซอร์ไพรส์ให้ตลอด มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เติมความหวานให้ชีวิตคู่ คนโสด พบรักแน่นอนในช่วงเดือนแห่งความรักเป็นต้นไป มีโอกาสถึงขั้นใช้ชีวิตหรือแต่งงานในที่สุด สีมงคลคือสีน้ำเงิน ขาว แดง ทิศมงคลสำหรับคนปีชวดคือทิศตะวันออก ดวงคนเกิดปีฉลู ด้านการงาน มีความก้าวหน้า ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ คนที่อยากเปลี่ยนงานหรือเดินทางไปต่างประเทศ จะประสบความสำเร็จ คนที่เข้าแข่งขันหรือเข้าประกวด โดยเฉพาะศิลปินดารานักร้อง จะมีชื่อเสียงโด่งดังสมหวังแน่นอน ด้านการเงิน เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือผู้คน งานบุญงานกุศลวิ่งเข้าหาอยู่เสมอไม่เคยปฏิเสธ จะมีโชคลาภดวงดีจากบ้านเลขที่ ด้านสุขภาพ มีเกณฑ์เรื่องการทำศัลยกรรม โดยเฉพาะในเรื่องของฟัน หน้าตา นอกนั้นจะเกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวจากกรรมพันธุ์ แต่ไม่อันตรายนัก ให้ทำบุญกับพระสงฆ์ผู้อาพาธ หรือมูลนิธิต่างๆที่อยู่ใกล้บ้าน ด้านความรัก คนมีคู่มีปากมีเสียงกันบ้าง แต่ก็ให้อภัยเพราะรัก มีเหตุให้คิดเล็กคิดน้อย เป็นเพราะความห่วง นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไร คนโสดมีผู้ใหญ่เข้ามา อาจเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ติดน้ำติดทะเล หรือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน สีมงคล สีขาว สีทอง สีแดง ทิศมงคลคือทิศเหนือ ดวงของคนปีขาน ด้านการงาน เป็นคนมองการไกลชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีเกณฑ์ให้ต้องโยกย้ายหรือเปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่แบบสายฟ้าแลบ เริ่มตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนาคม จะได้ดีเพราะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ เดือนมิถุนาถึงปลายปีจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ด้านการเงิน รายจ่ายหมดไปกับคนในครอบครัว หรือการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ มีการต่อสัญญาเอกสารธุรกรรมทางการเงิน มีโอกาสได้รถใหม่ป้ายแดง บ้านหลังใหม่ การเดินเรื่องจากธนาคารจะมีคนคอยช่วยเหลือให้ผ่าน ด้านสุขภาพ ระมัดระวังอุบัติเหตุในช่วงเดือนมีนาคมถึงมิถุนายน การเจ็บป่วยที่รอการรักษาโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ระวังเรื่องของความดัน อาการวิงเวียนศีรษะ ให้ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ และไปกราบไหว้ศาลหลักเมือง จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัย ด้านความรัก คนมีคู่มีโอกาสหย่าร้างหรือแยกทาง บางคนไปทำงานไกลทำให้ต้องพลัดพรากจากกัน แต่ใครยังรักกันอยู่ขอให้เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ส่งข้อความหรือพูดคุย ช่วงเวลาสำคัญสำคัญก็หาเวลาอยู่ด้วยกัน บอกรักกันอยู่เสมอ คนโสดมีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาติ โดยมีพ่อสื่อแนะนำให้รู้จัก สีมงคลสำหรับคนปีขาน สีขาว สีส้ม สีเขียว ทิศมงคลคือทิศตะวันออก ดวงคนเกิดปีเถาะ ด้านการงาน เป็นปีแห่งการประสบความสำเร็จ ได้โยกย้ายอยู่ในตำแหน่งสำคัญ โดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีชื่อเสียงโด่งดังจากการประกวดการแสดงและศิลปิน มีคนสนับสนุนตลอดทั้งปี ด้านการเงิน มีเงินเข้ามาอยู่เสมอ ไม่มีขัดสน ด้วยชื่อเสียงจะมีแต่คนจ้างหรืออยากร่วมงานด้วย จะมีโชคลาภรางวัลใหญ่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จากบ้านเลขที่ ด้านสุขภาพ คนเจ็บป่วยจะมีอาการดีขึ้น บางคนทำศัลยกรรม รับโง่เฮง เป็นปีที่ดี ทำอะไรก็สมหวัง ให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็กกำพร้าตามมูลนิธิต่างๆทั่วประเทศ ด้านความรัก คนมีคู่ทำอะไรที่พิเศษให้คนรักบ้าง ใครอยากมีลูกจะสมหวังตั้งแต่กุมภาถึงมิถุนายน โอกาสได้ลูกชายมากกว่าลูกสาว คนโสดพบรักกับผู้ใหญ่มีชื่อเสียง มีฐานะ และหน้าตาดีจะเข้ามา สีมงคลสำหรับคนเกิดปีเถาะ สีขาว สีเทา สีเขียว ทิศมงคลคือทิศเหนือและทิศใต้ ดวงคนเกิดปีมะโรง ด้านการงานมีงานใหญ่เข้ามาตั้งแต่เดือนมกราคม และมีโชคลาภตลอดทั้งเดือน คนที่ทำการค้าหรือเปิดร้านทอง นำเข้าสินค้าแบรนด์เนม จะมีลูกค้าเข้ารัวๆ ผู้ที่ทำเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ หมอดู ฮวงจุ้ย แพทย์แผนโบราณ วงการบันเทิง จะชงแบบร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการเงิน มีเงินเข้าตลอดทั้งปี ซื้อขายแลกเปลี่ยนสมหวัง โดยเฉพาะคนที่เป็นนายหน้าหรือนักขาย ช่วงเดือนมกราคม เมษายน พฤศจิกายน และธันวาคม จะมีโชคลาภดวงดีกับหมายเลขทะเบียนรถ รวมถึงโชคดีเรื่องการค้าและการเสี่ยงโชค ด้านสุขภาพ คนเจ็บป่วยจะมีคนดูแล ให้ทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืองานผ้าป่า งานทอดกฐินจะดีมาก เสริมให้ดวงชะตาดี ประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ด้านความรัก คนมีคู่ คนรักช่วยเหลือทำงานและวางแผนสิ่งที่ดีให้กับครอบครัว ลูกหลานพึ่งพาอาศัยได้ คนที่อยากมีลูกจะสมหวัง คนโสดจะได้พบรักในขณะเดินทาง หรือถูกตาต้องใจเพื่อนร่วมงาน สีมงคลสำหรับคนปีมะโรง สีขาว สีเหลือง และสีดำ ทิศมงคลคือทิศใต้และทิศเหนือ ดวงของคนปีมะเส็ง ด้านการงาน ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ อาจมีปากเสียงกับผู้อื่นถึงขั้นเป็นคดีความได้ มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีสติอย่าใจร้อน ให้ระวังคำพูดและความคิดของตนเอง ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ด้านการเงิน หมดเงินไปกับการซื้อความสุขแต่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ในเดือนมิถุนายน พฤศจิกายน และธันวาคม จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เป็นข่าวดี คนที่คิดจะขายทรัพย์สินเงินทองของตนเอง เช่น ที่ดิน บ้าน คอนโด รถ จะสมหวัง มีโชคลาภดวงดีกับเลขสามตัวหลังกับบัตรประชาชน ด้านสุขภาพ มีเกณฑ์การทำศัลยกรรม จะปลอดภัยและสวยหล่อสมใจ ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนเจ็บป่วยตามโรงพยาบาล วัด และมูลนิธิต่างๆ จะเป็นกุศลเพื่อทำให้จิตใจมีความรู้สึกอ่อนโยนลง ด้านความรัก คนมีคู่มักมีปัญหากันอยู่เสมอ ในเรื่องของความเห็นไม่ตรงกัน รู้สึกเหนื่อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามปรับความรู้สึกหรือมองสิ่งที่ดีของกันและกัน เพื่อมาหักล้างความรู้สึกที่สะสม คนโสดจะพบรักในที่ทำงาน เป็นผู้ใหญ่หรือลูกค้าที่ร่วมงานกัน สีมงคล คือสีขาว สีเหลือง และสีดำ ทิศมงคลคือทิศเหนือ ดวงคนเกิดปีมะเมีย ด้านการงาน เป็นปีที่มีการแข่งขันกันสูงมาก ต้องอาศัยเส้นสายหรือการวิ่งเต้นตั้งแต่เดือนมกราคม ระวังจะมีผู้เรียกร้องผลประโยชน์ เพื่อการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานที่ดี ใครที่เปิดกิจการส่วนตัว ถ้าเป็นคนอัธยาศัยดี จะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เสมอ จากการบอกปากต่อปาก ด้านการเงิน มีเงินเข้ามาหมุนเวียนแลกเปลี่ยน การสะสมกำไรและขยับขยายไปถึงสินค้า เปรียบเสมือนคนที่คาดเดาเหตุการณ์ และเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินที่ดี จะมีโชคลาภจากความฝัน ด้านสุขภาพ ช่วงนี้ทานเก่ง เจ้าเนื้อน้ำหนักขึ้น ควรออกกำลังกายเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้ดูดี สำหรับคนมีโรคประจำตัว โดยเฉพาะเบาหวาน ความดัน ต้องหมั่นดูแลตนเอง เดินทางไปไหนมาไหนควรมียาติดกระเป๋าไว้ ให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับสถานที่เด็กกำพร้า หรือมอบความสุขให้คนชราตามมูลนิธิต่างๆ และมอบทุนการศึกษาตามโรงเรียนสำหรับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ หรือฐานะทางบ้านที่ยากจน ด้านความรัก คนมีคู่มีเสน่ห์มากจากการใช้คำพูด คนมีแฟนแล้วมีเกณฑ์ดีจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ อาจถูกคนรักขอแต่งงานได้ ส่วนคนโสดมีพ่อสื่อแนะนำให้รู้จัก สีมงคลสำหรับคนปีมะเมีย สีขาว สีน้ำตาล และสีชมพู ทิศมงคลคือทิศตะวันออกและทิศเหนือ ดวงของคนปีมะแม ด้านการงาน ใช้ความสามารถเพียรพยายามในการทำงาน เรียนรู้และถ่ายทอดความสามารถจะดีมาก สำหรับคนที่คิดเรียนต่อหรือทำงานไปด้วย จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิดตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ประสบความสำเร็จแน่นอน ด้านการเงิน มีความสามารถในการหาเงิน มีดวงได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ได้รางวัลใหญ่ จะมีโชคลาภมาจากเบอร์โทรศัพท์ รวมถึงอายุและวันเดือนปีเกิดของลูกหลาน ด้านสุขภาพ ที่มีโรคประจำตัว ภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจ หัวใจ ต้องดูแลเป็นพิเศษ ให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับน้ำ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ หรือซื้อข้าวของเครื่องใช้สำคัญ บริจาคตามสถานที่มูลนิธิต่างๆ ด้านความรัก คนมีคู่ มีเหตุให้ต้องพลัดพราก อยู่กันคนละที่ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป มีการติดต่อสื่อสารได้ดีมาก จึงช่วยลดความคิดถึงลงได้ แต่ก็ต้องระวังมือที่สาม ทั้งจากตัวเราและคนรัก คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า สีมงคลของคนปีมะแม สีขาว สีทอง และสีเขียว ทิศมงคลคือทิศตะวันออก ดวงของคนปีวอก ด้านการงาน เป็นคนมีความสามารถพิเศษสำหรับคนที่เรียนทางการแพทย์ หมอพยาบาล และช่างเสริมความงาม จะมีความก้าวหน้า คนที่เปิดกิจการส่วนตัวจะมีลูกค้าเยอะ และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ ด้านการเงิน มีเงินเข้ามาจากการค้าขาย หรือซื้อขายแลกเปลี่ยน รอคอยข่าวดีอะไรอยู่ก็จะสมหวัง คนที่ชอบการเสี่ยงโชค มีดวงดีจากเลขทะเบียนรถ โดยเฉพาะให้สังเกตจากรถป้ายแดง ด้านสุขภาพ อาจมีการเจ็บป่วยรวมถึงอุบัติเหตุ ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและระมัดระวังรอบคอบอยู่เสมอ มีเกณฑ์ต้องไปร่วมงานศพ หรือเยี่ยมคนเจ็บป่วย ด้านความรัก คนมีคู่ที่อยากมีลูกจะสมหวัง หรือบางคนอาจจะได้ลูกคนที่สองและสาม ตามฐานะของแต่ละคน ลูกหลานจะนำโชคลาภมาให้ คนโสดพบรักกับคนที่อัธยาศัยดี พูดคุยกันรู้เรื่อง สีมงคลสำหรับคนปีวอก คือสีขาว สีเทา สีเขียว ทิศมงคลคือทิศใต้และทิศเหนือ ดวงของคนปีระกา ด้านการงาน มีความขยันมากและรอบคอบ จึงโดดเด่นในเรื่องของการงาน ใช้สติปัญญาแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ดี เป็นปีที่ส่งเสริมในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้ประกอบกิจการร้านทอง ร้านอาหาร และสถานที่ในการเช่าซื้อหน้าร้าน จะเจริญรุ่งเรืองเป็นพิเศษ ด้านการเงิน มีการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนสินค้า ซื้อขายมีกำไรมากมายตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี คนที่หยิบจับหุ้นดวงขึ้น จะมีโชคลาภกับเลขสามตัวท้ายบัตรประชาชน ด้านสุขภาพ คนที่มีการเจ็บป่วยจะรักษาหาย ถ้ามีวินัยในการรักษาตัว จะยิ่งทำให้อาการดีขึ้น สำหรับผู้ใช้ท้องถนนต้องระวังเป็นพิเศษไม่ควรประมาท ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล สถานที่พักฟื้น หรือบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดไทย เป็นผลบุญที่จะสะสมทั้งชาตินี้และชาติหน้า ด้านความรัก คนมีคู่ พยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบครัวมีความสุข ลูกหลานบริวารอยู่ดีกินดี ใครที่อยากมีลูกมีโอกาสสมหวัง เป็นอภิชาติบุตรมาเกิด คนโสด พบรักกับเจ้าของกิจการ หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเข้ามาสนใจ สีมงคลของคนปีระกา สีขาว สีแดง สีชมพู ทิศมงคลคือทิศตะวันออก ดวงของคนปีจอ ด้านการงานต้องระวังตั้งแต่ต้นปีในเรื่องของอุบัติเหตุ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแบบกระทันหัน การถูกบีบจากผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบ หรือถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ ปีนี้ต้องไม่รีบร้อนหรือมุทะลุ จงนึกถึงสิ่งที่ดี เพราะยังมีโอกาสอีกมากมายในอนาคต จงพาตนเองออกจากปัญหา และพาตนเองไปหาความสุข ด้านการเงิน อาจเสียเงินเพราะคนรอบข้างสร้างหนี้เอาไว้ให้ ต้องรอบคอบ ระวังถูกเอารัดเอาเปรียบจากการลงทุนที่เราไม่ชำนาญ หรือคนเข้ามาพูดคุยเพื่อหวังผล แต่ยังพอมีโชคลาภกับความฝันและเลขทะเบียนรถ ด้านสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุ โดยเฉพาะคนที่ดื่มของมึนเมา ควรหาคนมาขับขี่ หรือเรียกรถกลับบ้านจะปลอดภัย มีดวงรักษาตัวจากการเจ็บป่วยตั้งแต่ต้นปี โดยเฉพาะคนที่มีอายุมาก มีเหตุให้ต้องไปงานศพ เยี่ยมคนเจ็บป่วย ที่มีความสนิทกัน ให้ทำบุญโลงศพและมูลนิธิต่างๆที่อยู่ใกล้บ้าน ด้านความรัก คนมีคู่ ระวังจะมีปากเสียงและขัดแย้ง บางคู่มีโอกาสเลิกลาและหย่าร้างกัน สำหรับคนที่ยังรักกันอยู่ จงใช้การเติมบุญ การทำความดีและนึกถึงสิ่งดีต่อกัน คนโสด ระวังเจอคนที่ยังคาราคาซังกับคนรักเก่า เลี่ยงได้ให้เลี่ยงทันที สีมงคลของคนปีจอ คือสีขาว สีเหลือง และสีเขียว ทิศมงคลคือ ทิศเหนือและทิศตะวันออก ดวงของคนปีกุน ด้านการงาน เป็นปีที่ต้องทำอะไรเยอะกว่าใครในช่วงวันหยุด บางทียังต้องมาทำงาน หรือรับหน้าที่แทนคนอื่น แต่จะส่งผลให้ได้ดีในอนาคต จงใช้ความอดทน มีคนพร้อมให้การสนับสนุน แต่ต้องพิสูจน์และแสดงฝีมือให้เป็นที่ประจักษ์กับผู้คนในหมู่มาก ด้านการเงิน ผู้ที่ทำมาค้าขายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ บ้าน คอนโด รถ มีโอกาสปรับเปลี่ยนหรือซื้อใหม่ได้ จะมีโชคลาภดวงดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น แม่ย่านาง ศาลเจ้า และนางกวัก ด้านสุขภาพ สำหรับคนมีโรคประจำตัว ต้องเอาใจใส่รักษาตัวเอง ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุในช่วงเดือนเมษายน กรกฎาคม และสิงหาคม มีโอกาสไปงานศพหรือเยี่ยมคนเจ็บป่วย ด้านความรัก คนมีคู่ มีปัญหาในเรื่องของการคิดเล็กคิดน้อย แต่ก็ยังดีตรงที่มีความเข้าใจและให้อภัยกันอยู่เสมอ หรือบางคนมีลูกหลานเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น คนโสดมีโอกาสพบรักกับผู้ใหญ่ที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว สีมงคลสำหรับคนปีกุน คือสีขาว สีเหลือง และสีม่วง ทิศมงคล คือทิศตะวันตก และทิศตะวันออก ทำนายดวงชะตาครบทั้ง สิบสอง นักษัตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านตั้งสติ คิดดีทำดีอยู่เสมอ สิ่งที่ร้ายอาจจะกลายเป็นดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมาดามเคด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ